เมื่อละพี่น้องเอ้ยเมื่อก็เมื่อน้องให้ปังคือเก่าแหละจ้า ปาดบนคุณปิดบ้านละจ้า
เมื่อแล้วจะ แบกทั้งหอบเจ้าค่ะ
กระสอบยังคะ กระสอบยังคะเออของของอะไร นางก็ได้กระสอบปลาพี่น้องเอ้ยปลาตัวบักใหญ่
โอ้ยแต่ข้างกระสั้นกูห้อยเนี่ยพ่อเจ้าค่ะ
<laughs>
เดือดสบายดีนะเจ้าค่ะ
สบายดีพี่น้อง มาทของนะจะถือหลายอันหลายเออ นักกระดอกของกับประมาณสามโลแล้วกระแป้งนะ
ถูกปอแปบก็ท่านได้ขึ้นมา
พี่น้องกระแป้งเต็มของ บอกแปบกำลังขึ้นมา
งมม่วนกระโดดกระเหี้ย
เขากันย่างผ่านป้าเพราะไม่ได้เข้าบ้านพี่น้องเพราะว่า เพิ่นปิดบ้าน ไปคนนอกไปเข้าคนในไม่ออกคนนอกไปเข้าจ้ะพี่น้อง
เข้าไปอยู่เข้าไปแป๊บหน่อยเดียวเนาะ
แม่น
เข้าไปแล้วก็ออกมา
เข้าไปแล้วเพิ่นบอกเพิ่นพยาบาลเพิ่นโทรบอกว่าให้ออก
เพิ่นไล่ผีออกเพิ่นว่า
อืม
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ พวกผี
<laughs>
ก็เลยออกมาจากเข้าบ้านบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เลย แมนก็บอกแบบ
ออกทางไหน
แต่แล้วนี่ โพดว่าคุ้มพี่น้องเอ้ย หอบของเมื่อกินสู่ ลูกสู่หลานสู่พ่อสู่แม่กินพี่น้อง ระวังปลาขาดหลุดออกเด้อ
เดินเปล่าเลย
ในปลาใหญ่ตัวหนึ่งได้กระแป้งของหนึ่งพี่น้อง เอากระสิเมื่อเมื่อลาบกิน
หนาว หนาว หนาวจะตายอยู่แล้ว น้องเก่ายังไม่เห็นใจพี่
เออไม่ดู กำลังย่างเมื่อพี่น้อง <laughs> แบกกระสอบ
ความน้ำมันอยู่ได้นี่
โหดโพเออกับมันทะลุปั๊มน้ำมันยังวะ
เอา
ย่างเลาะลง
ลงอีกพวก
เออ
ตายเดี๋ยวนางห่านี่
ออกกำลังงานไม่ได้รอดหัวลายรอด
โอ้
เมื่อยรอดหัว
ไปขึ้นมาให้ไปขึ้นพังกับหุ่น
มันขึ้นยากคาสวนมันมันหก
เพิ่นเอาคาดลอด เพิ่น เพิ่นไปถือผาดลอดมานำ
เออรอดหัวที่เป็นจักขั้วพี่น้องเอ้ย เศร้าหนาวแล้วไปเฮ้ย
ย่างขนาวค่ะ
นักบ่แบกป่านะ
บนักค่ะ
ที่แรกน้องไว้เอาไปสองโตนะว่าเอาตัวเดียวพอ
ของกินค่ะ
ที่แรกว่าใส่เป็นสองตัว
แม่งตัวใหญ่บักใหญ่นึง กินบ่เบิดดอก
ตัวใหญ่มาก
เอาเมื่อเฮ็ดเด้อค่ะโอ้ยไม่ขิมเลยเขาเฮ็ดเด้อ
บ่แป๊บสิกินก้อยสิกินจ้ำกับบ่แป๊บเลยเห็ด ว่าสิจ้ำกินเพิ่นว่า
จับไม่ได้ดอก
ผักก็เต็มสวนเอาผักห่อแล้วก็คุยน้ำจิ้มมันเฮ้ย
ฉันกินดิบ
คนไปหาคอเข่าเลยคืออีหลีเลย
แบกกระสอบเขียว
คอขบุกขเบือได้ทอดปะเท่าไม่เท่าเอ้ย
เนาะ นางมาสร้างเห็ดแท้
เอาคนมาโผดพาย่างไก่พี่น้อง
ว่าไก่ๆนี่เนาะ
ใครก็บุสงสารบ่บุสง
อากอยากให้ย่างทางลาดยางเนี่ยย่างแต่ทางขี้หินแห่ลายเออ จะคือคนมาขอเข่าอีหลีได้ขอเขาบุกกระเบืออะไรตอน
ป้ายกระเป๋าเขียว
เออ ดินเต็มเลยดินะ นี่ได้สวนมัน นี่แหละนี่ขอบทางสุดเล่งไปแล้ว
นะ เนี่ยของเจ้าบ่เนี่ย
อืม
ไล่หมองไล่บอดตาย
พี่น้องเอ๋ยพาคนขอเข่าย่างไก่ แต่นางกระสูดตายนางแบบว่าเพราะนางนางได้ของกินหลายบ่เมื่อยพี่น้อง
ย่างจน จนมลูกไหล
บ่ได้มาเสียเมื่อยซื่อๆ
แล้วแต่เครือมันมันปลูกเพาะนะคะ นางมันยังจะเสียนะคะ
เครือมันงามงามพี่น้อง
มันอิด
แม่น
สิมาเฮ็ดพันธุ์ตัวค่ะ นางสิมาเฮ็ดพันธุ์มัน
มันก็สิเป็นสีม่วงเต้มันก็สีงาม พานางมาเดินพาเบาเป็ดจุลิบลีพุ่นอะ เพิ่นเมื่อยย่าง พอลล่าพาย่างไก่พี่น้อง
เมื่อสิลองปลูกมันเป็นขุมมึงเฮ็ดเป็นขุม
เห็ดมันนี่นะ
นะ
มันนี่มันปลูกเป็นกลุ่มสิเป็นหัวบ่เฮ้ยมันบ่แม่นดินทรายดินของใด
นะ
ตัวเห็ดเป็นคู่หั่นแหละ
เป็นคู่ก็หน่อย
ไปเฮาก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้องไปเมื่อเมื่อ
เมื่อจะ
โอ้ยมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยขับรถเมื่อยเติบ อารมณ์ไม่ปลานี่มันเสียนี่ เอียกปลาบุญ เอียกกระปูแล้วก็แป๊ก <laughs> ปลาบุญกระสิ
แทงไปคือออกหวาน
มันลายเลยบ่ออก
บอกนะ
มันลายมันลายมันเต็มของพุ่นน่ะ
แล้วสองบอกนะนี่
แม่นมันเต็มของ <laughs> ลายแหงพี่น้องจะเต็มของ สมก็เอาของใหญ่ไป เบิดแล้ว
เบิดละ
เห็ดเนี้ยกินมันนี่คือได้หลายป้า หลายกว่าเบิดนั่นอีกแล้วเอ้ย หลายแต่หลายว่าเสียจะกินเด้เนาะค่ะ
ยังเพื่อมัน
พี่น้องกระแปะ ขันสองร้อยโต ปลาได้ครับปลาบุญนะออกมาปลาน่ะ
สาม
ออก ปลาอยู่นี่นะ
จะกินปลาเป็น
จากคนเสียคนสิคอยสิซอยสิจำพี่น้องเอ้ยปลาใหญ่
ปลา ไงเลยเนาะเล่นเนาะ
เครือมันเอาไปปลูกเลยบ่เฮ้ย
ตัวเดียวบ่
นี่ค่ำพอดีไปเน็บเลยเครือมันนี่ ตัวเดียวละปลาดิเครือมัน มันน่ะงามงาม
ใหญ่มาก
มันสีม่วง
นางบอกแม่ไม่เห็นน้อยป่า
นี่พันธุ์มันสีม่วง
เลยน้องอะไรนี่
มันอิดนะคะ นี่พี่น้อง
น้องบอกแม่ไม่เห็นไม่ป่าเลย
พันธุ์มันสีม่วงค่ะ
หน่อย บอกแม่มันพวกป่าเลย ลานหดสวนนั่น
เสร็จยังกินป่า
มาจัก ไม่
<laughs> เสร็จยังกินพระบุญพระบุญและเห็ดสุกิน สิปิ้งว่าปลาใหญ่ <laughs>
เจอเจอ
ซ้ำสิปลูกมันก็เฮ้ยป้าไปปลูกมันแบบนี้
มาคั่วป่าแน่แน่
สีม่วงสวยงามนะจ๊ะ
เน่า
ยกให้ป้าบุญเป็นแม่ครัวแล้วประเดี๋ยวสิลาบกับแป้งบ่หรือว่าสิลาบป่า
เอาเห็ดนี่ที่บุเป็นเนาะ
<laughs> บอกว่าไปเห็ดบ่เป็น
อะไรงูก่อนข้าวบ่
ปลาตัวปักใหญ่พี่ดอกจ้า
ใหญ่
สามสิกิน ประมาณสามโลได้ ความใหญ่มันปลาบาน เห็ดยังกิน กระแป้ได้หลายแห้งได้หลายกว่ามือนั่นอีก
กระแบกนะ
เออเดี๋ยวจะเครื่องถัง
สบายดีพี่น้องป่าสมาโตใหญ่ท่านี่โห
เศษยังกิน
บ้าเช็ดอะไรกินบ่เนี่ย ฮะ เช็ดอะไร
จำบ่
โอ้จับมาใช่
ลาบซอยจำ
เขาจับเลยเด้วังเพนนี่ครับลงตึกแฮนองแล้วเขาจับ
เออปลาอย่าง
ป่าตะเพียนป่าจีนเพิ่นลงตึกแฮนอง
เออ แต่ปลาใหญ่มากกระบัวเสร็จจะกินแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่จักสิได้ บ่จักแนวสิเฮ็ด
แบบพออยากกินจ้ำปลาเพิ่นว่า
กระแปะนะ
โอ้ยไปหาเปียกเสื้อผ้าก็บัดนี้พี่น้องเอ้ยเปียก
เบิ่งวิธีจกเอาตามใหญ่ตามหานะ ไข่
ไปนั่งขอบหมอบพยายามอยู่นั่นนะฮะ เตรียมปลูกมันจ้าเปลี่ยนสภาพแล้วพาไปปลูกมันไม่น้องปลูกไว้มันจะเสด็จติดเลยเอาไว้โดดมันสิเหี่ยว
มันอีดบ่เจนะ
เออเบิ่งได้งามเถอะ คาถาปลูกบดซัวได้กะสีม่วงบดม่วงบดให้หน้าหลดแล้ว
มันใจอีดนะดิ
แม่นสีม่วงบดให้หน้าพุ่นแล้วนี่ สับสีงามแนมไปสีม่วงนาสีม่วงจ้าพี่น้อง ครับเปลี่ยนสภาพครับปลูกมันก่อน ไปหาเปลี่ยนเสื้อผ้าปลูกมันจ้าพี่น้องจ้า น้องสกอบฝากบรรยากาศไว้สักนี้นะจ้าหากบมางมกระแปะกันเปียกเป็นกระตนกระโต มาไกลพอจะพอจะวัดเสือจนแห้งพี่น้องเอ้ย ไกลพอสมควรแห้งแล้ว สัตว์ฝากบรรยากาศไว้สักนี้ละจ้าพี่น้องฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าสวัสดีจ้านางกระเสยอยู่นี่นะคะ ปัจจุบันเขาบ่ให้เขา แต่บ่แน่จะอยู่ในจักมือเป็นห่วงต้นดอกไม้ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าฮะ บ้านคอยล็อกดาวน์แล้ว ติดโควิดสองคน ข่าวแล้วก็ฟ้าวออกมาค่ะจ้าสิปิดบ้าน พยาบาลโทรบอกว่าฟ้าวออกแล้วสิปิดบ้านแล้ว ฟ้าหมูมาส่งก็เลยเขาได้ออก เลยบ่ได้เข้าเลยพากันเป็นอยู่สวนจ้า สบายดีพี่น้อง